ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แอฟ ทักษอร ว่ายังไงเจอหนุ่มรุ่นน้อง ตี๋ ธนพล รุกหนักกลางอินสตาแกรม งานนี้ไม่รู้ว่าแอฟ ทักษอร พักสุขเจริญ ว่ายังไงหลังเจอหนุ่มรุ่นน้อง ตี๋ ธนพล รุกหนักบอกเจอกันแค่ปีละครั้ง หากใครจำได้ก่อนหน้านี้ทางด้านตี๋ ธนพล ประกาศชอบแอฟ ทักษอรกลางรายการ เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาแฟนคลับเข้ามาเชียร์ในความน่ารักของตี๋ ธนพล แอฟ ทักษอรกันเพียบ และก่อนหน้านี้ทางด้านตี๋ ธนพลโพสต์รูปคู่กับแอฟ ทักษอรอีกครั้ง หลังเจ้าตัวได้มาออกรายการสามแซบโดยทางด้านตี๋ ธนพลได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า เจอกันปีละครั้ง ก็ยิ้มแก้มแตกเลยสิครับ ล่าสุดทางด้านโพลิพัทจัดให้ได้ออกมาโพสต์คลิปของทางด้านแอฟ ทักษอรขณะที่กำลังแต่งหน้าแต่งตัวสวยเป็นพิเศษ ทางทีมงานเลยถามว่าวันนี้เจอหรือเปล่านะ ทำไมถึงดูสวยเป็นพิเศษ ด้านแอฟ ทักษอรเลยตอบว่าพิเศษมากค่ะ เพราะว่าเจอแค่ปีละครั้ง อาจารย์ลักษณ์ โดยในคลิปทางด้านแอฟ ทักษอรได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า รุ่นเล็ก รุ่นใหญ่ ก็ไม่เท่ารุ่น Limited Edition รวมถึงทางด้านตี๋ ธนพล รุกหนักเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เจอตี๋ก็ปีละครั้งนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ